อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ JuJu Man Channel นะครับ วันนี้เรามาเรียน ภาษามลายูต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ วันเดือนปีนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง JuJu Man Channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เรียนภาษามลายูนะครับ ไม่ยากนะครับ เหมือนกัน น้ำ ร้อนคือน้ำกับร้อนมาบวกกัน ก็เป็นน้ำร้อน น้ำกับเย็นก็มาบวกกันเป็นน้ำเย็น
มันมันมันง่ายนะครับ ขนาดบางหมานเองพูดภาษามลายูไม่ได้นะครับ เพิ่งมาเป็นตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราเรียนกันเลยนะครับ Hari Ahad วันอาทิตย์ Hari Isnin วันจันทร์ Hari Selasa วันอังคาร Hari Rabu วันพุธ Hari Khamis วันพฤหัส Hari Jumaat วันศุกร์ Hari Sabtu วันเสาร์นะครับเนี่ยครับ แค่เจ็ดวันนี้ครับ ใครอยากจะสอบไกด์นะครับ ใครอยากจะมีบัตรไกด์นะครับ ใครอยากจะ มี อา อาชีพไกด์เป็นอาชีพเสริมที่รายได้ดีมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ประเทศมันปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าประเทศเปิดนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวกำลังอั้นอยู่เข้าใจไหมครับ คือจะออกจะออกจะออกแต่ขอให้ด่านเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับ หรือไม่ก็เวียดนาม หรือไม่ก็จีนนะครับ ที่เขาจะไปเที่ยวที่เขาจะพักที่เขาจะกินนะครับ แม้แต่กระทั่ง เขาจะไปซื้อนู่นนี่นั่นนะครับ เป็น หน้าค่าตาให้กับ ประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เป็นอาชีพเสริมที่รายได้ดีมากนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพ ถ้าอยู่ ภาคตะวันออก ถ้าอยู่ภูเก็ต คุณคิดดูนะครับ เดือนหนึ่ง หลายแสนบาทนะครับ พูด นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะ ติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้จูหมานด้วยนะครับ ให้จูหมาน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ